สวัสดีครับ คุยเรื่องบอลดีกว่านอนเวนนะครับ ผ่านสัปดาห์แรกไปแล้ว ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ผ่านสัปดาห์แรกไปแล้ว นัดแรกเตะครบแล้วนะครับ นัดที่เตะช้ากว่าเพื่อนก็เป็น ลีดเจอเอเวอร์ตันนะครับ สุดท้ายลีด เฉือนชนะ 1-0 นะครับท้ายเกมได้จุดโทษ เล่นครบแล้วนะครับ พอคราวนี้ เทปนี้จะคุยเรื่อง นักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งซื้อเข้ามาฤดูกาลนี้ นะครับใครฟอร์ม ดุฟอร์มทะลุนะครับ ที่หนึ่งเลยนะครับอันดับหนึ่งเลยของฤดูกาลใหม่นี้ก็ แน่นอนครับ กองกลางที่อาร์เซนอล ที่แมนซิตี้ซื้อจาก เอซีมิลานมาครับ ทิจานี่ไรเดอร์สนะครับ ได้เล่นพรีเมียร์นัดแรกนะครับโชว์ฟอร์มทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ และผ่านลูกสำคัญอีกนะครับ เรียกว่า คะแนน เกือบเต็ม10นะครับถ้า10นี่ก็สัก9 9.5 ไปเลยนะครับ โดดเด่นเหลือเกินนะครับ เป็นห้องเครื่องที่ขยันนะครับ ขยันสร้างช่องว่างนะครับวิ่งเติมนะครับในจุดที่ จังหวะนั้นต้องการที่ไหนนะครับ เขามักจะสอดวิ่งอ้อมหลังไปนะครับคือ ร่างกายดีมากนะผ่าน นัดแรกนะครับ สรุปคือ นะครับมี วิ่งเปิดทางและยิงด้วยซ้ายลูกหนึ่งนะครับ มี ล็อกหลบ3แล้ว ตักข้ามนะครับตักข้ามแผงกองหลัง หยอดให้เพื่อนเพื่อนเติมไปแอสซิสต์ให้ฮาแลนด์ก็มีนะครับ สวยๆเลย นะครับ แล้วก็แอสซิสต์ให้ฮาแลนด์เองด้วยนะครับ คือเปิดตัวได้เจ๋งสุดๆเลยครับอันดับหนึ่งยกให้ทิจานี่ไรเดอร์สนะครับ ไรเดอร์ก็เป็น กองกลางแบบ multifunction นะครับ เล่นได้หลายตำแหน่ง คือเล่นมาหมดครับอยู่เอซีมิลานเล่น สมมติ 4-3-3 นี่เล่นทั้งเบอร์ 6 เบอร์ 8 เบอร์ 10 นะครับ เล่นหลายตำแหน่ง คือ โดดเด่นนะครับด้วยร่างกายที่ฟิตพร้อมนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์กว้างไกลมากนะครับ คือ ตอนที่ซิตี้เซ็นมานะครับก็ดูว่าจะไม่ขนาดนี้นะครับ แต่พอผ่านนัดแรกไปนะครับ pre-season ก็ยังไม่อะไรมากมายครับ แต่ พอปล่อยนัดแรก โชว์ฟอร์มหรูนะครับนะ มีการมองเปรียบเทียบไปที่ เควินเดอบรอยน์นะครับ รุ่นพี่ที่ ลาทีมไปแล้วนะครับ เป็น หัวใจในเกมรุกของซิตี้นะครับในช่วงหลังๆที่ซิตี้ drop ในฤดูกาลที่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเดอบรอยน์ นะครับร่างกาย ไม่เต็มร้อยแล้วนะครับ ได้เล่นบ้างไม่ได้เล่นนะครับเจ็บบ่อย นะครับตัวนี้ก็อาจ ชั้นอาจจะยังไม่ถึงครับแต่ว่าพอนานไปนะครับ คือไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับถ้าเป็นทรงนี้ นะครับตอนอยู่ AC ก็เล่นตำแหน่งละ หลายนัดทีเดียวนะครับคือเล่นทั่วในการ เป็นว่าซิตี้ได้ ผู้เล่นคนใหม่ที่ดีที่สุดในสัปดาห์แรกนะครับ ที่สอง ที่พออันนี้หน่อยก็ กองหน้าใหม่ของ ลิเวอร์พูลนะครับ อูโก้เอกิติเก้นะครับมีทำประตูต่อเนื่องนะครับ แต่จังหวะที่ได้ก็ มีโชคช่วยนิดนึงนะครับ กระชากไปแล้วบอลติดกล้องหลัง มาโดนหน้าแข้งกระดอนไปด้านหน้าพอดีนะครับก็เลยแต่งแล้วก็ยิงนะครับ ติดมือ ก็ ยังไม่ อะไรมากมายครับนัดแรกก็ลีกหนึ่งถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลก็ชนะไปด้วยสกอร์ 4-2 นะครับ รายละเอียดในเกม มีช่วงหนึ่งที่ มีแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นผู้พิการด้วยนะครับเหยียดผิว พูดจาเหยียดผิวของ อังตวนเซเมนโยนะครับ เกมหยุดไปพักหนึ่งนะครับ คือ กองเชียร์คนนี้นะครับนั่งวีลแชร์ แล้วเคลื่อนรถวีลแชร์ ไปพูดอะไรสักอย่างกับเซเมนโยนะครับ แล้วเซเมนโยก็ไปแจ้งกับผู้ตัดสินนะครับ ทำให้เกมหยุดอยู่ครู่หนึ่งนะครับ สุดท้ายก็ กองเชียร์ลิเวอร์พูลคนนั้นก็ถูกเชิญออกนะครับ เรียกว่าจะเอาจริงแล้วนะครับ หลังจากนี้ถ้ามีการเหยียด นะครับ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วเซเมนโยก็เป็นคนที่ยิง2ประตูในเกมนี้ด้วยนะครับ ยิงไล่มาจนเสมอ 2-2 นะครับแต่ ลิเวอร์พูลก็ได้ประตูจาก เคียซ่านะครับเฟเดริโก เคียซ่าแล้วก็โมซาร่าครับท้ายเกม โมซาร่าก็ ยิงนัดเปิดสนามเป็นลูกที่10นะครับ10หรือ11น่าจะ10นะครับ คือ เล่นมา ยิงติดต่อกันนะครับเป็น ฤดูกาลที่10นะครับ เฉพาะนัดเปิดสนามนัดเดียวนะครับนัดแรกเท่านั้น สถิติ ไม่น่าจะมีใครทำได้เหมือนบังโมนะครับ แม้ว่าช่วง ฤดูกาล ก่อนหน้ามีข่าวจะอยู่หรือจะไปนะครับสุดท้าย เลือกเซ็นต่อนะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีของลิเวอร์พูลครับ คือฟอร์มยังไม่ drop ลงนะครับยังยอดเยี่ยมอยู่ แต่ว่าอายุก็ มากขึ้นนะครับ ที่2เอกิติเก้ ที่เหลือนะครับ 1-2 เห็น 1-2 แค่นั้นครับ ที่เหลือก็ ธรรมดานะครับ อย่างซูบิเมนดี้นะครับตัวความหวังอาร์เซนอลที่ ทุ่มทุนซื้อมานะครับ เต็ม10ได้5แค่นั้นนะครับ ปรับตัวเรียกว่ายังไม่ได้นะครับปรับตัวยังไม่ได้กับลีกนี้นะครับ บางสำนักให้5นะครับ ก็คือโชว์ฟอร์มไม่ออกเลยนะครับ วันนั้นจะมี5อยู่ ถูกแมนยูกดนะครับก็จะมี5อยู่หลายคนทีเดียว มีซูบิเมนดี้มี กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ แต่ว่าวันนั้นรายา top form นะครับทำให้ทีมเบียดชนะแมนยูมาได้ ซูบิเมนดี้ น่าจะ โยเคเลสด้วยนะครับ น่าจะ5ด้วย มีจังหวะสัมผัสบอลแค่ 4-5 ครั้งนะครับผ่านบอลสำเร็จนะครับ มีหลุดได้หน่อยนึงนะครับแต่ว่า หลังแมนยูก็ เรียกว่าไม่ได้สร้าง โอกาสอะไรเลยนะครับ ได้5อยู่3คนนะครับ อาร์เซนอล เท่าที่เห็นนะครับ แมนยูกดใหญ่เลยนะครับสร้างโอกาส20กว่าครั้ง นะครับ อาร์เซนอล ได้ประตูจากลูกตั้งเตะอีกเหมือนเคยครับ คอนเนอร์ FC นะครับฉายา แรงเหลือเกินนะครับ จากลูกตั้งเตะจากลูกเตะมุมนะครับหวังตรงนี้เพราะว่าตัวที่เสริมเข้ามาก็ ยัง เยอเคเลสก็ น่าจะ185น่าจะมีครับเน้นสูงๆเลย ตัวที่ทำประตูก็คาราฟิออรี่ครับแบ็กซ้ายตัวสูงใหญ่นะครับ ก็ดราม่าอีกเหมือนเดิมนะครับดราม่า จังหวะที่ซาลิบาไป กระแทกไปดัน บายินดีนะครับผู้รักษาประตูแมนยู ทำให้ ชกผิดเหลี่ยม หรือยังไงนะครับ บางคนก็บอกฟาวแน่นอนบางคนก็ หลายสื่อบอกว่าฟาวนะครับแต่ว่า อย่างแกรี่เนวิลเองนะครับ อดีตตำนานแบ็คขวาแมนยูก็บอกว่า ฝั่งอาร์เซนอลก็โดนเหมือนกันนะครับไม่ได้เข้าข้างฝั่งตัวเองนะครับ รายาก็โดนเหมือนกันก็ไม่ฟาวนะครับ แกรี่ออกมาแมนๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ ถือเป็นโชคดีของ อาร์เซนอลไปนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งอาร์เซนอลเสียประตูก็แฟนอาร์เซนอลก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ว่ามันฟาวแน่นอนนะครับแต่ว่าตัดสินแล้วก็เรียบร้อยครับ สัปดาห์แรกก็ เป็น ชัยชนะของอาร์เซนอลครับบุกไปเฉือน แมนยูได้ นะครับ ดู ความน่าจะเป็นต่อไปนะครับแมนยูมาดีมากนะครับ วิ่งดีตัวไม่มีบอลก็วิ่งดีนะครับดูทรงแล้วนะครับจิตใจมาแล้วครับเหลือสกอร์นะครับ เหลือสกอร์ ที่ให้ไปตอนท้ายสัปดาห์ให้ 1-1 นะครับ ให้ 1-1 แบบเกรงใจเจ้าบ้านนะครับแต่ว่า ผลออกมา เป็นว่า อาร์เซนอลเสีย 1-0 นะครับ โชคดีของอาร์เซนอล พูดแบบนี้ก็ได้นะครับ รายละเอียด นะครับนักเตะใหม่ของทั้งสอง ของแมนยูบ้างนะครับ ต่ำๆก็7นะครับ 7.5 เลยนะครับไบรอัน เอมโบโมกับ มาเตอุส คุนยานะครับ ก็7ถึงนะครับมีจังหวะ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับลากไป นะครับหลายจังหวะทีเดียวเอาชนะแผงกองหลังนะครับ ถือว่า ตัวใหม่ของลิเวอร์พูลของแมนยูนะครับ 7 7.5 ได้เลยนะครับเสียแต่ ไม่มีประตูแค่นั้นเองนะครับ คือเล่นได้ดีสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะมากนะครับ ไม่มีบอลก็ทำทางได้ดีนะครับในปีนี้ แนวโน้ม มาแน่นอนนะครับ กลับขึ้นมาหัวตารางแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่อันดับ15นะครับ ก็มีคนแซวว่า ไปครองและครองตำแหน่งเดิมนะครับแต่ว่าปีนี้ทรงดีมากนะครับ เลขตัวเดียวแน่นอนฟันธงนะครับ ฟันธงไว้ก่อนก็คือแมนยู จะเป็นเลขหลักเดียวตัวเดียวนะครับจบปีนี้ แล้วก็ซันเดอร์แลนด์รอดแน่นอนนะครับสองข้อนี้แหละ ฟันธงไว้ก่อน ส่วน สัปดาห์ที่2นะครับอาร์เซนอลเจอลีด ตัวนี้ก็น่าจะได้ดูว่ากองหน้าเราจะได้เล่นไหมนะครับโยคิเลสจะได้ ง้างสักทีไหมนะครับ ก็แมนยูก็เป็นทีมที่มาตรฐานสูงนิดนึงนะครับ ส่วน ลีดก็จะเพิ่งขึ้นชั้นมาแต่ว่าเพิ่งเฉือนชนะเอเวอร์ตันมานะครับ มาดูกัน ซูบิเมนดี้จะครองเกมได้ไหมคุมจังหวะได้ไหมนะครับ จะดีกว่านัดแรกไหมนะครับสำหรับ ตำแหน่งวัทยากรนะครับหรือ conductor นะครับ คุมจังหวะช้าเร็วของเกมนะครับวางบอลยาวสั้น คือตัวเริ่มเกมเลยนะครับ ซูบิเมนดี้หรืออีก เขาเรียกชื่อใหม่ในสมัยใหม่ว่ามาเอสโตรนะครับ มาเอสโตร คุมจังหวะ ไม่ได้เป็นเบอร์ 6 ที่ เน้นเกมรับอย่างเดียวนะครับ เน้นขึ้นเกมด้วย สำหรับนัดแรกยังไม่ผ่านนะครับนัดที่2เจอทีมที่ เล็กลงมาหน่อยนะครับจะเป็นยังไง ต้องตามดูฟอร์มซูบิเมนดี้ครับ คืนวันเสาร์ที่23สิงหานะครับ 5 ทุ่มนะครับ เตะดึกอีกแล้วนะครับ ครับสำหรับ พรีเมียร์ตัวใหม่อีก คือเคสฟิมปงก็ ไฮไลท์ไม่ค่อย ไปโดนเจาะนะครับในจุบอลโต้กลับของ บอลมัดนะครับ สองฝั่ง เวอร์จิล ฟานไดก็ออกมายอมรับว่า ช่องโหว่นะครับมีช่องโหว่เยอะไปนิดนึงก็ต้องปิด และข่าวซื้อตัวอีกนิดนึงของลิเวอร์พูลนะครับก็ เซ็นเด็ก จากอิตาลีมานะครับ18 ปีนะครับแต่ว่าตัวใหญ่เหลือเกิน มีภาพหนึ่งที่ไปเบียดกระแทก ลูกากูนะครับพี่ตู้เย็นนะครับฉายา เบียดลูกากู ได้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นเหลี่ยมที่ได้เปรียบนิดนึงนะครับ แต่ว่าพี่ตู้นี่ใหญ่มากนะครับ น่าจะเกือบ2 เมตรนะครับตัวตันๆด้วยนะครับ ตัวแน่นๆเลยครับลูกากู แต่ว่าเด็ก18คนนี้ไปเบียดได้นะครับ ก็ใหญ่ก็หนักพอกันนะครับ สูงใหญ่นะครับ เลโอนี่อะไรสักอย่างนะครับชื่อประมาณนี้เปิดตัวแล้ว นัดแรกมานั่งดูแล้วดูเพื่อนแล้วนะครับ ก็ต้องดูว่า มีความเคลื่อนไหวยังไงนะครับ สำหรับโกนาเต้จะอยู่ไหมนะครับขาประจำอีกฝั่งหนึ่ง จะอยู่หรือจะไปนะครับ ไก่น้อยออกมา2 4 6 8 10 11นะครับ ไก่น้อยที่มีไก่ตอกช่วยเลี้ยงนะครับ ไปไหนไปกันครับไก่ตอก คัดท้ายให้ นะครับ ตลาดก็ยังไม่ปิดนะครับตอนนี้ก็ยัง ข่าวก็ยังโหมลงมาที่ปีกซ้ายอาร์เซนอลครับซึ่งมาร์ติเนลลี่ที่เล่นได้5นะครับต้อง เขาบอกว่าต้องรีบเปลี่ยนนะครับก็ยังมีข่าวกับโรดิโก้นะครับ โรดิโก้ของมาดริด ที่ ข่าวแว่วมาว่ามาดริดยอม ลดค่าตัวลงนะครับ จะปิดยังไงนะครับ ลุ้นให้ปิดจะได้สรุปสักทีนะครับแต่ว่าเอเซ่คงไม่ใช่นะครับ เอเซ่อาจจะไปสเปอร์แบบนี้นะครับสเปอร์ปีนี้ก็ มาดีนะครับ เปิดหัวริชาร์ลิซอนเล่นดีนี่ก็ นะครับปกติ จะ ไม่ดีขนาดนี้นะครับ <laughs> ริชาร์ลิซอน ยิง ลูกสุดสวยนะครับ เป็นลูกประจำสัปดาห์ประจำเดือนประจำ นี้ได้เลยนะครับประจำอันเนี้ย ประจำฤดูกาลนี้ได้เลยนะครับขึ้นไว้ตั้งแต่สัปดาห์แรกนะครับสวยมากกระโดดวัลเล่นะครับ มีความเป็นบราซิล อย่างมากนะครับ โดดเด่น แต่ว่ายังไม่เห็นนะครับกองหลัง ตัวใหม่ของสเปอร์นะครับที่เซ็นจากทางสโมสรในญี่ปุ่นมานะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับดาวรุ่ง แห่งเอเชียเลยนะครับ ตัวสูงใหญ่แต่ว่าคงต้องปรับตัวกับจังหวะฟุตบอล อังกฤษไปก่อนนะครับ เพื่ออนาคตนะครับอาจจะยังไม่ได้ใช้ครับมีโรเมโลนะครับเป็นกัปตันปีนี้สเปอร์ ขาดตีซอนไปอ้าวตัวเล็กไปไม่ทันเพื่อน ไข่บ่เนาะ โอ้ยไข่ตัวหนึ่ง11นี่ตัว12นี่จิ้วๆนี่บ่ทันหมู่นี่บ่ออกแดดนี่ ไปออกแดดลูก เออยังไปอยู่เว้ย ไม่รอลูกเลย โอ้มันป่าเลย ฝุ่นเข้าไปหอดฝุ่นแล้วไป ออกแดดเบิ้ง ไก่บุกโจรเจ็บขาซะแล้ว แล้วก็ เอาลิเวอร์พูลนะครับก็ยังมีข่าวกับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ อีซักซึ่งออกตัวแล้วว่าจะไม่เล่นให้นิวคาสเซิลนะครับ ลิเวอร์พูลจะซื้อไหมจะราคาจะ ลดลงมาไหมนะครับนะ ถ้าลิเวอร์พูล ได้อีซักจริงๆก็แน่นอนว่าไม่ต้องปรับตัวครับอีซักจะทำได้ดีกว่าเอกิติเก้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นตัวหลักของนิวคาสเซิลมา ช่วงนึงแล้วนะครับ สถิติที่ทีมไม่มีอีซักก็ เรียกว่า ไม่ดีนะครับ เป็นตัวเปลี่ยนนะครับตัวจบที่ มีผลกับ นิวคาสเซิลมากนะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลได้ไปก็ เอาแชมป์ไปเลยนะครับ <laughs> ขนาดนั้นนะครับ ล่าสุดนะครับบอร์นมัธที่เสียผู้เล่นตัวหลักๆไปในแผงหลังทั้ง ผู้รักษาประตูนะครับรวม4คนนะครับ แบ็กซ้ายนี่เคอร์เคสนะครับมาลิเวอร์พูล เซนเตอร์2ตัวครับอียาซาบานี่ไปเอเชแล้วก็ ดินเฮาเซนไปมาดริดนะครับ ผู้รักษาประตู กีป้านะครับมาอาร์เซนอลที่ตัวหลัก เห็นเสริมตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเองด้วยนะครับ ค่าตัวถึง25ล้านไม่ธรรมดานะครับด้วยราคานี้ บอร์นมัธกล้าซื้อปีก ดาวรุ่งในราคา25ล้านนะครับ ลิเวอร์พูลก็ คงทีมแน่นนะครับก็ปล่อยมาแต่ว่าถ้าเอาไว้ใช้ก็น่าจะได้ครับถ้าราคานี้ ดูว่า เกมโต้กลับของบอร์นมัธนะครับได้ดาวรุ่งคนนี้ไปนะครับจะเป็นยังไง ชื่อว่า เบนอะไรสักไม่แน่ใจนะครับ ชื่อไม่แน่ใจแต่ราคาสูงทีเดียวนะครับเป็นราคาของ เกรดนักเตะเกรดดีๆเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ทะลุขึ้นมาชุดใหญ่นะครับ ยังไม่ได้ยินชื่อนะจำไม่ได้ บอร์นมัธก็เสริมราคาดีๆตัวหนึ่งครับหลังขาย เคอร์เคสนะครับให้ลิเวอร์พูลก็ได้กลับจากลิเวอร์พูลบ้าง พูดถึงอาร์เซนอลนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็ ฝั่งซ้ายนี่ให้ อังตวนเซเมนโยครับที่ถูกเหยียดเมื่อนัดแรก นะครับถ้าเซ็นได้นี่ก็สุดยอดนะครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับสร้างสรรค์โอกาสดียอดเยี่ยมนะครับ ค่าตัวสูงหน่อยก็ต้องทุ่มนะครับ อังตวนเซเมนโย ฤดูกาลที่แล้วก็เล่นดีครับนัดเปิดสนามก็ซัดไป2ลูกนะครับ ร่างกาย ถือว่ายังดีมากอยู่ ข่าวกับเอเซก็น่าจะเงียบไปแล้วนะครับ เป็นสเปอร์ซะ นักเตะใหม่ยอดเยี่ยมก็ ทิจานี่ไรเดอร์นะครับที่2ก็เอกิติเก้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสัปดาห์นี้ ก็รอชมคืนวันเสาร์แล้วกันนะครับ โยเคเลส ซูบิเมนดี้นะครับ มาติเนลลี่ จะโชว์ฟอร์ม ออกไหมนะครับหรือจะ5อีกเหมือนเดิม ตัวความหวังนะครับโยเคเลส ได้มาว่าเพราะทีมไม่มีตัวเป้ามา หลายฤดูกาลนะครับมาด้วยความหวังนะครับ แต่นัดแรกก็เป็นการไล่ pressing เฉยๆนะครับยังไม่ได้สร้างโอกาส เพราะว่า ทีมเป็นรองนะครับ ในเกมที่ ได้ทำเกมใส่นี่จะเป็นยังไงนะครับ ลีกก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวขึ้นอยู่นี่นะครับ น้องใหม่ หน้าเก่านะครับ ก็มีเซ็นบ้างนะครับนี่เห็นข่าวเซ็นแต่ว่า น้องใหม่ที่ ดูว่ารอดแน่ก็ซันเดอร์แลนด์แล้วครับ ได้ตัว ทางฝั่งของ กานิชาก้านะครับมาเป็นกัปตันทีมนะครับ ไซมอนเอดิงกรานะครับจากไบรตันตัวที่เด็ดด้วยนะครับ ดูตัวแต่ละตัวนะครับ อาตูมาซูอากูนะครับตัวที่10นะครับ ที่เคยเล่นให้เวสต์แฮมนะครับอายุอาจจะเยอะแล้วนะครับเซ็นแบบฟรีเอเจนต์มา10ตัวเน้นๆสโมสรก็ทั่วยุโรปเลยนะครับอาจจะมีเบลเยียม สเปนนะครับ อย่างนี้ก็มี สำคัญคือได้ชาก้ามานะครับ น่าจะเป็น กึ่งโค้ชด้วยครับเป็นลูกพี่ที่เคยอยู่ พรีเมียร์มานะครับเคยเป็นถึงกัปตันทีมของอาร์เซนอลมาแล้วด้วยนะครับ อยู่อาร์เซนอล7 ปีนะครับ มีช่วงที่เป็น กัปตันทีมแล้วก็ช่วงที่ถูกปลดนะครับก่อนจะไป เป็นแชมป์ไร้พ่ายกับ เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ฤดูกาลหนึ่ง แต่พอชาบีอลองโซออกก็แพ้แตกนะครับ แพ้แตก นักเตะออกจากทีมไปเยอะนะครับเลเวอร์คูเซ่น โจนาธานทาก็ไปบาเยิร์นนะครับ โจนาธานทาไปบาเยิร์น ฟิมปงฟลอเรนเวียตมาลิเวอร์พูลนะครับ อลองโซไปคุมมาดริดนะครับประมาณนี้ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ แต่ที่ปิดฟอร์มนิดนึงก็เชลซีนะครับ ฟอร์ม คือ เอาชนะคู่แข่งไม่ได้นะครับใน สัปดาห์แรก ก็เหมือนเอาตัวผู้เล่นตัวใหม่มาเล่นนะครับ แบบคิดเท่นแบบนี้นะครับแล้วก็มี อาจจะยังไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับ ก็ ต้องดูไป ยาวๆครับแผนตัวนี้ตอนแรก คิดว่ากระฉูดแน่นอนนะครับมาถึงแล้ว ฟอร์มพุ่งแน่นอนนะครับแต่ว่า ปัญหาคือไปเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ เป็นทีมที่เอาผู้เล่นชุดเดิมไว้จากฤดูกาลที่แล้วนะครับ ตัวหลักอยู่นะครับแล้วเล่นตำแหน่งเดิมเล่นแผนเดิมที่ คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเอาชนะยากนะครับ ปราบมาตั้งแต่ แมนซิตี้ใน FA คัพนะครับแล้วลิเวอร์พูล ถ้วย การกุศลก่อนอันนี้นะครับคอมมูนิตี้ชิลด์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ มาเสมอเชลซีได้นะครับไม่ธรรมดา สำหรับ คริสตัลพาเลซ ฤดูกาลนี้นะครับหนาปึกแน่นปึกแต่ว่าข่าวที่จะออกไปก็คือ มาร์คเกฮีนะครับเซนเตอร์ มีข่าวกับลิเวอร์พูลอีกนะครับ ลิเวอร์พูลมีข่าวกับเกฮีกับอเล็กซานเดอร์อิซัคครับดูว่า จะได้อีกเพิ่มไหมนะครับเพิ่มอีกไหมนะครับสักตัว โอเคครับร่วมๆครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ Subscribe ให้ด้วยสวัสดีครับ